ครับผมขอเป็นแผนกวิชานะครับผม ครับขอเรียน
ประสบการณ์มาแลกเปลี่ยน เพราะบางอย่างที่ อาจจะ เขาเรียกว่า advance เกินไปหรือเปล่า เพราะนั้นเราก็จะต้องใช้วิธีการในการที่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ทีนี้ หลายคนบอกว่าอ้าวไหนบอกว่ามาพูดเรื่องสตาร์ทอัพธุรกิจ ก็อยากจะบอกว่าเรื่องนั้นน่ะเรารู้อยู่แล้วศูนย์บ่มเพาะธุรกิจ แต่อยากจะบอกให้เห็นว่า ทุกวันนี้โลกมันไม่ได้เป็นอย่างที่มันเป็นเนี่ยก็อยากจะบอกเราว่า หลายคนก็บอกว่าชะตาชีวิตถูกกำหนดมาแล้วคิดเห็นแตกต่าง หรืออาจจะสอบถาม เพราะว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันอาจจะซับซ้อน แล้วมันอาจจะเริ่มต้นค่อนข้างที่จะยาก แต่ถ้าเราเริ่มต้นได้แล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะเป็นไปด้วยความราบรื่นและ ปีที่แล้วมาใช้จออยู่ข้างบนเนาะปีนี้รู้สึกว่าเทคโนโลยี เป็นทัชสกรีน ก็เห็นชัดเจนมากขึ้นนะเพราะปีที่แล้วอยู่ข้างบนเนี่ยก็จะไม่ชัดเจน ทีนี้ มา ทำความคุ้นเคยกันนิดหนึ่งผมเป็นใครมาจากไหน มาเอาประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังว่าที่ผ่านมาผมทำอะไรบ้าง สร้างคุณค่าชีวิตนั่นคือบทบาทและภารกิจของหอการค้า หอการค้าไม่ได้มุ่งหวังผลประโยชน์ แต่เป็นศูนย์รวมของนักธุรกิจ ที่จะ หยิบยื่นกลับคืนให้กับสังคม คือหอการค้า ซึ่งผมเป็นประธานหอการค้าในปี 2552 ถึง 2000 แต่รายได้หลักหรือธุรกิจหลักของผมเนี่ยจริงๆ อยู่ที่ศูนย์หนังสือและโรงเรียนกวดวิชาบิ๊กบุ๊ก ที่ผมเรียนไปในเบื้องต้นแล้วว่า เพื่อนเก่าอาจารย์มริวรรณนราธรเนี่ย ในช่วงที่เรียน ปริญญาโทด้วยกันเนี่ย ผมก่อกำเนิดบริษัทบิ๊กบุ๊ก101 จำกัดขึ้นมา รู้กันในนามว่าศูนย์หนังสือและโรงเรียนกวดวิชาบิ๊กบุ๊ก ตรงนี้เองเป็นบทบาทสำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่เช่นนั้น ที่เราได้มีโอกาส มาพบปะกัน แล้วก็มารับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน แม้ว่าชีวิตเราเปลี่ยนแปลงได้ ผมเองได้เปลี่ยน คำเปลี่ยนธุรกิจ เปลี่ยนชีวิตเอง มาจนทุกวันนี้เพราะประโยคเพียงประโยคเดียว ที่คุณวิทูลสุริยวนากุลเนี่ยเชิญผมไปฟังการบรรยาย หลักสูตรปริญญาโทของมหาลัยขอนแก่น ครอบครัวบรรพบุรุษมาโดยตลอด ลักษณะธุรกิจก็จะเป็นเดิมๆหลายคนคงจะผ่าน ในหน่วยงานคือสังกัดสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งปัจจุบันก็แบ่งเป็นเขตพื้นที่การศึกษา 1 2 3 แล้วก็มีมัธยม เพราะตรงนี้เองเมื่อจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทำยังไง เมื่อโรงเรียนจากเดิมอยู่ในความดูแลและจัดสรรงบประมาณของสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ดจะเปลี่ยนเป็น นิติบุคคล เพราะนั้น สำนักงานเขตพื้นที่ก็เกิดขึ้น นี้ก็เป็นได้ ตัวนี้เองก็เป็นประสบการณ์อันหนึ่งที่เกิดจาก ผลงานการวิจัยในการเรียนหลักสูตรปริญญาโท ซึ่งเป็นงานวิจัยที่ผมทำขึ้นเพื่อมาใช้กับ Big Book โดยเฉพาะเลยนะครับ ตรงนี้เองก็มาเล่าสู่กันฟัง ทีนี้ส่วนขนส่ง Big Box Logistics ที่เราเห็นนี่นะครับ ก็จะเห็นว่า ธุรกิจบางธุรกิจเนี่ย ถ้าเราทำธุรกิจอยู่ใน sector เดียว หรือธุรกิจเดียว ความเสี่ยงเหมือนกับเก้าอี้ เก้าอี้ถ้ามันมีขาเดียว เราต้องประคองอยู่นาน พร้อมหรือยัง พร้อมยังครับ โอเคนะ ถ้าพร้อมวันนี้ผมจะชวนเราทุกคนเนี่ยทำในสิ่งที่มันยากและมันเป็นไปไม่ได้ แต่มันจะเป็นไปได้ ไม่เชื่อลองดูนะ